อ่ะเจษค่ะวันนี้มาร่วมงานกับ The National Watch Fair
ใช่ครับผมก็ยินดีมากๆครับ
อืม
ก็มีดาราศิลปินหลายท่าน แล้วก็ผมมากับเอ่อนี่ครับ G-Shock
เออ
ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว G-Shock ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ผมก็มากับรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรุ่น Limited ที่มีแค่ สี่สิบ เรือนในไทยนะครับผมก็วันนี้ก็ได้ใส่ด้วยแล้วก็เอ่อมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลไกหลาย ๆ อย่างที่แบบเอื้อประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเรามาก ๆ แล้วก็เหมาะกับการแบบใส่ลุยใส่เดินป่า มีแบบมีเข็มทิศมีวัดระดับน้ำได้มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าสะดวกมาก ๆ แล้วก็เหมาะกับแบบหลาย ๆ คนหลาย ๆ ไลฟ์สไตล์มาก ๆ ครับ
มันดูเหมาะกับเราขนาดไหนคะเจดครับพอใส่แล้ว
เนี่ยครับเหมาะกับผมไหมครับ
เหมาะไหมล่ะ
<laughs>
เหมาะไหมล่ะ
เวลามางานเวลาเวลามางานแฟร์นาฬิกาแล้วมันตอบโจทย์กับคนที่แบบชอบนาฬิกายังไงบ้างคะ
สักเรือนไหมคะ
ก็มันก็มีหลาย ๆ แบรนด์ให้เราเลือก คือปกติแล้วเรา เวลาเราจะเลือกซื้อนาฬิกาเนี่ย เราก็จะไปตามร้านต่าง ๆ ใช่ไหมครับบางทีเราก็จะไม่เห็นแบบนาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์ แต่ว่าเวลาเรามาแบบ Watch Fair อะไรแบบเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเออมันอาจจะมีบางแบรนด์ที่เราไม่เคยเห็นแล้วเฮ้ยเราเห็นแล้วเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เสียเงินไปบ้างไหมคะ
เอ่อยังเลยครับ
เออ
ดูก่อน
ยังยังไม่มีโอกาสได้เดินดูใช่
เออ
อ่ะฝากเลยค่ะ
ให้ชวนแฟนๆดี
อ่ะเชิญ
ฝาก
กว่า
เชิญชวนแฟนๆมามาร่วมงาน
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมใครที่ชื่นชอบนาฬิกา ใครที่เอ่อกำลังตามหานาฬิกาที่แบบถูกใจอยู่ก็มาที่ Watch Fair ได้นะครับผมก็ยังไงก็เอ่อมีนาฬิกาหลากหลายรุ่นให้เลือกกันนะครับ
อ่าล่าสุด
เชิญมาดูกัน
ป่วย
นี่เจ็บป่วยอะไรยังไงมาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลหมาดๆเลยใช่ไหม
เมื่อเช้าครับ
เออ
เป็นอะไรเอ่ยบอกเล่าเลย
อ่าเอาโชว์เลย
ครับเลย
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเนาะ
อันนี้เรื่องจริง
มาจริง
จริงจริงจริง
เออ เออ
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้าครับ ก็เป็นเอ่อเอ่อ
ไข้หวัด
ไข้ไข้หวัดครับ
ใหญ่ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าเอ่ออันนี้หมดระยะแพร่เชื้อแล้วครับ
อืม
ไอ้นอนนอนอยู่โรงพยาบาลกี่วันคะ
ใช่ครับ ประมาณห้าวันได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
หายไปห้าวัน
หายไปห้าวันครับ
แต่ว่าก็ถือว่าหนักหนักพอสมควรเลยถูกไหม
ก็ ใช่ครับ จริง ๆ มันตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากำลังระบาด
ใช่
อย่างหนักอยู่ครับผม เป็นสายพันธุ์
อืม
เอ ครับ
อืม
อ๋อ
ใช่
อย่างก่อนหน้านี้ฝืนตัวเองมากี่วันคะ
ฝืนตัวเองมาจริง ๆ วันแรกที่รู้ว่าเป็นนะครับ ก็คือไปตรวจแล้วก็รู้ว่าเป็น แล้วก็ไม่ได้ admit ก็กลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ก็ฝืนตัวเองได้แค่วันเดียวเท่านั้น แล้วก็อีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวเลยครับ ก็เลยต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ยาวเลย
สิ่งที่คุณหมอก็ทำกับเราบ้างมีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่คุณหมอเขาทำกับเรา
รักษาเออรักษายังไงบ้าง
รักษา
คิดไปไกล
<laughs> สิ่งที่คุณหมอทำกับเราก็มีมี
เจตอบไม่ถูก
คุณหมอรักษาดูแลตัว ดูแลยังไง
ไม่ขั้นตอนแรกเขาก็ต้องดูอย่างละเอียดว่าเราเป็นอะไรครับคือคือ
เออ
อย่างแรกคือคนที่เป็นอ่ะห้ามเสียดายเงิน เพราะว่าเขาจะต้องตรวจแบบทั้งสายพันธุ์
อะ
A สายพันธุ์ B แล้วก็โควิดด้วย แล้วก็ไวรัสอะไรไม่รู้อีกอันหนึ่งจำชื่อไม่ได้ครับ ต้องต้องตรวจทุกตัวเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าบางทีเราเป็นเราคิดว่าเราเป็นสายพันธุ์ A หรือสายพันธุ์ B แล้วเราตรวจแค่นั้น เดี๋ยวนี้มันจะมีการการควบ
อ่าควบค่ะ
ควบกะ ก็คือเราสามารถเป็นสายพันธุ์ A แล้วก็เป็นโควิดพร้อมกันได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็เลยต้องตรวจทั้งหมดให้หมดเลย แต่ว่าผมเป็นแค่สายพันธุ์ A อย่างเดียว ก็ก็กินกินยารักษาไข้หวัดใหญ่โดยตรงครับ
เออคิดไหมคนเราแข็งแรงแข็งแรงแบบเราจะแบบเจอไข้หวัดใหญ่เล่นงาน
ไม่คิดเหมือนกันครับใช่อาจจะใช้ชีวิตหนัก
เออ เออ
ครับผม
หรือว่าเป็นช่วงที่ช่วงที่ผ่านมามันเครียดหลายๆเรื่องด้วยไหม
ก็ ก็ไม่หรอกครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยมากกว่าครับ แล้วก็เออจริง ๆ แล้วมันมันเป็นโรคติดต่อครับ
เออ
แล้วมันเป็นโรคที่ระบาดอยู่เราน่าจะไปไปติดมาอีกทีหนึ่งด้วยครับ
หรือว่าเราชอบถ่ายถอดเสื้อโชว์ในโซเชียลมันก็เลยแบบเออก็เลยหนาวอากาศก็เลยทำให้เราแบบเป็นไข้หวัดใหญ่
ก็เลยหนาวอะไรเงี้ย แล้วติดจากกล้องเหรอครับปกติ
เออใช่
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ผมเอ่อล่าสุดผมน่าจะไปไปดูคอนเสิร์ตมามั้งครับ
อืม
และเป็นไปได้ว่าอาจจะติดจากตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่า feedback เรื่องถอดเสื้อก็ดีเหมือนกันนะคะสวัสดีวันเสาร์ใช่ไหม
สวัสดีวันเสาร์ครับผมพี่ยังจำแคปชั่นได้ด้วย
เออรูปนั้นก็ จำได้จำได้ค่ะ
นั่นน่ะ
เรื่องแบบนี้พี่เขาจำเก่ง
มันน่าจำมันจำ
เออ
ค่ะ
เก่ง
ขอบคุณมากครับ
เออ
เออ feedback คนแซวเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับก็ดีครับดีครับผม
อ่า
อืม
ใช่
คนก็แซวว่าโสดแล้วแซ่บขึ้นมาเยอะเลย
ก็เอ่อก็มีอยู่อันเดียวนั่นแหละครับ ใช่ครับแต่คนยังแชร์กันวนๆแชร์วนๆแชร์วนๆใช่ครับก็ตลกดี
อ๋อเขาเขาเขาวนเหรอเขาแชร์วน เออภูมิใจไหมคะคนแชร์แบบอุ๊ย
เฮ้ยดีใจครับดีใจครับ
เออ
ก็ไม่คิดว่าคนจะแชร์ ปัจจุบันก็ยังแชร์อยู่
มันมันจะต้องบ่อยขึ้นไหมคะพอคุณแชร์แล้วเป็น feedback มันดีอย่างเงี้ยคุณเจ
เฮ้ยถ้าเขาแชร์วนๆได้ก็เดี๋ยวเอานานๆทีดีกว่าถ้าแบบ
อืม
อ๋อ
สามารถเอารูปเก่าแชร์วนๆได้อยู่แล้ว
แต่หลายคนก็อยากเห็นวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารถึงถึงศุกร์อย่างนี้นะคะ
เออ
เออ
มันต้องสวัสดีทุกวันนะ
รวมถึงพี่ด้วยค่ะ
ใช่
เออให้ครบเจ็ดวันนะเจด
เลย
ถ้าเอาทุกวันก็ไม่ต้องใส่เสื้อกันแล้วนะครับ
เออ
เออ
เราติดเราถามว่าเรา
ก็ได้เหรอ
ก็ได้
ติดไหม
โอ้พี่ไม่ติด
เออ
เดี๋ยวจะพยายามนะครับ
เออ
พยายามครับผม
อ่า
ก็ถูกแซวเยอะเนาะภาพเซตนั้น
ก็ถูกแซวเยอะใช่ครับ ก็ดีครับก็ดีครับเป็น feedback ที่ดีครับ
อ่า
อ่าจริงๆถามเรื่องข่าวนิดหน่อยก่อนก่อนหน้านั้นน้อง
อ่ะคุณเข้าเรื่องเลย
อันนี้เดียวพอ
นิดเดียวได้ดูสัมภาษณ์ไหมจากจากทางน้องวิว
เอ่อดูแต่ไม่ได้ละเอียดมากครับ
อืม
อืม
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดู detail ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่ผม ตอบไปทุกๆอย่างก็ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเขาจะตอบ อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ผมตอบไปก็ผมก็ยืนยันว่าผมได้ตอบ ในในมุมของผม แล้วก็ความจริงในส่วนของผมไปหมดแล้ว
อืม
อ่ะตอนนี้ก็
อืม
ถ้า
คือผ่านไปแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะ แล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ดูแลตัวเองณตอนนี้
อืม
ก็ต่างคนก็น่าจะต่างดูแลตัวเองก็ก็ ก็ก็ถือว่าทุกคนได้พูดในมุมของตัวเอง ออกไปหมดแล้ว
สำหรับเราตอนนี้คือ move on กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะร้อยหรือยังครับ
move on หมายถึงว่า
จากความรักครั้งนั้นอืม
ความเริ่มต้นความเริ่มต้น
อ๋อไม่ครับไม่ครับผมก็ยังเอ่อ ยังรู้สึกว่ามันมันเป็นช่วงที่เราก็ อ่า โฟกัสกับงานโฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับตัวเองดีกว่าแบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
อืม
ถ้าใครจะเข้าใจเพจเจ็ดไม่ถูกต้องหลังจากนี้มันเจ็ดมันเข้าใจใช่ไหมว่า
อย่างที่ผมบอกเลยครับมันเป็นเอ่อเราไปบังคับจิตใจคนให้เขาคิดแบบที่เราคิดไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมทำได้แค่ว่าผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนั่นคือความจริงในส่วนของผม
อืม
ส่วนอื่นเนี่ยผมก็บังคับไม่ได้ความคิดคนผมก็บังคับไม่ได้
อืม
ผมทำได้แค่นั้นครับ
อืมกับการ
อ่ะคลายเครียดด้วยการถอดเสื้อดีกว่าเนาะ
ใช่ฮะใช่
อืม
กับการที่เรา unfollow ของฝั่งฝั่งหญิงแล้วครับผม
อะไรนะครับ
กับที่เรา unfollow ฝั่งวิวอืม
ไม่ได้ติดตามว่า
เอ่อมันก็เป็นการ ไม่รู้สิครับผมว่ามันก็มันก็เป็นการทำอะไรให้มันชัดเจน
อืม
ครับผมในตอนนี้นะครับในตอนนี้ในตอนนี้
เรียกว่าฮิวใจดีกว่า
ใช่ครับใช่
โอเค
โอเค
อืมโอเคค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับพี่เจน insert
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พอแล้วพอแล้ว